ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ราคาทองคำพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และขยายสถิติไปสูงกว่า 3,000 ดอลลาร์ได้สำเร็จเนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจทั่วโลกที่ทวีความรุนแรงขึ้นจากความตึงเครียดด้านการค้าที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ลงทุนยังคงให้ความสนใจกับสินทรัพย์ปลอดภัย ดอลลาร์สหรัฐทรงตัวเหนือระดับต่ำสุดในรอบ 5 เดือนเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ ขณะที่นักลงทุนรอรับการคาดการณ์เศรษฐกิจล่าสุดจากธนาคารกลางสหรัฐ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากความตึงเครียดด้านการค้าโลกที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ราคาน้ำมันดิบขยับขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนในตะวันออกกลางรวมถึงแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมของจีน ถึงแม้ว่าความกังวลเกี่ยวกับการเติบโตของเศรษฐกิจโลก ภาษีของสหรัฐและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาหยุดยิงยูเครนจะส่งผลให้ราคาน้ำมันลดลงก็ตาม ราคาดอลลาร์เยนส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด ROC กำลังส่งสัญญาณซื้อค่ะ หุ้นดอลลาร์วอน 2 รายการสูงขึ้น 0.4% ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำบ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าโกเพิ่มขึ้น 0.3% เทียบกับดอลลาร์ MACD บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ หุ้นทุนของบริษัทไบดูเพิ่มค่า 6.7% ในรอบการซื้อขายล่าสุดหลังจากเพิ่มขึ้นมากถึง 7.4% ระหว่างรอบการซื้อขายดังกล่าว ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่ลงพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO กำลังส่งสัญญาณขายค่ะ เร็วๆนี้ข้อมูลเศรษฐกิจหลากหลายจะปรากฏทั้งดึงดูดความสนใจในวงกว้างและรู้กันเฉพาะกลุ่ม จับตามองการผสานกันของข่าวเหล่านี้ บางครั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเฉพาะอาจได้รับผลประโยชน์จากข้อมูลนี้ หากเป็นเช่นนั้นหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องอาจดีดตัวขึ้นมาก
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ